สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครับ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนขายสินค้าในแอป ดี ดอท คอม นะครับผม ขายดี ดอท คอม นะครับ อันนี้นะครับเราเข้าไปในแอปตัวนี้นะครับ โหลดแอปมาแล้วเข้าไปที่แอปขายดี ดอท คอม นะครับผม อันนี้นะครับเราจะเอาสินค้านะครับไปลงขายในขายดีนะครับผม อันนี้นะครับเข้าไปกดตรงหน้าแรกนะครับ กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหน้าแรกตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เมื่อเราไปขายสินค้านะครับ นี่ครับ กดเข้าไปตรงนี้ครับ ลงขายนะครับผม วันนี้ผมจะลงขายเป็นสินค้าเป็นทีวีนะครับผม เมื่อเลือกเสร็จนะครับ เรามาเลือกตรงนี้นะครับ ว่าเราจะขายสินค้าอะไรนี่เป็นรถยนต์อาหารอาหารสาริมทรัพย์นะครับ แล้วก็ Marketplace นะครับ อันนี้ผมจะเข้าไปขายใน Marketplace นะครับ อันนี้นะครับ เราไปเลือกสินค้าที่เราจะลงขายนะครับ อันนี้ผมจะลงขายเป็นทีวีนะครับผมสมมุติว่าผมขายเป็นทีวีนะครับ อันนี้นะครับอ่าแล้วเราก็ลงรูปภาพนะครับ ลงได้หลายรูปนะครับผม โอเค เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ กดตกลงนะครับ อันนี้นะครับ เมื่อเราได้รูปกดคำว่าตัวนี้ครับ ลูกศรตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ หัวข้อเราก็ใส่เป็นหัวข้อนะครับ สินค้าเป็นสินค้าอะไรนี่ผมจะก๊อปมาจากที่ผมทำมานะครับ ว่าทีวีอ่าสเปคเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ ผมจะก๊อปลงไปชื่อ ชื่อสินค้านะครับ กดเข้าไปเลยครับ เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ หมวดหมู่เราติ๊กเข้าไปเลยครับ อันนี้ผมผมเป็นสินค้าทีวีนะครับ ผมก็เลือกนะครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ เป็นสินค้าตัวนี้นะครับเป็นทีวีนะครับ แล้วแต่ว่าเราลงสินค้าอะไรนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นทีวีลำโพงเครื่องเสียงนะครับ เป็นอันนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเค เมื่อเราเสร็จนะครับเราก็กดระบุราคาสินค้านะครับ อันนี้ราคาสินค้าผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ รายละเอียดสินค้าแล้วก็ไปคัดลอกนะครับที่เราเขียนไว้นะครับ อันนี้นะครับ กดคัดลอก แล้วก็มาวางนะครับ โอเค แล้วเราก็เลือกจังหวัดนะครับ เราสามารถเลือกจังหวัดได้ที่เราจะลงนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะลงที่จังหวัด อ่า เป็นจังหวัดนครปฐมก็ได้อ่ะนครปฐมนะครับ อำเภอเมืองนครปฐมเลือกได้เลยครับ เลือกอำเภอได้เลยครับ อ่า เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ เราก็กดคำว่า อ่าเลื่อนไปก่อนนะครับ อันนี้เรากดตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะกดถอยหลังไปหนึ่งครั้ง แล้วกดเดินหน้าตรงนี้อีกทีหนึ่งครับ ผม ตรงนี้อีกทีนึงครับ กดมาครับ เห็นไหมครับ ต่อไปเขาจะให้เราเลือกนะครับ ว่าเป็นสภาพมือหนึ่งหรือมือสองครับ กดเข้าไปมือหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาต้องการเราเลือกนะครับ ว่าเป็นต้องการซื้อหรือต้องการขายนะครับ เรากดไปที่ขายนะครับผม โอเค อันนี้ยี่ห้อนะครับ ทีวีของผมมันไม่มียี่ห้อนะครับ ก็กดอื่นๆนะครับ แล้วก็ทีวีขนาดเท่าไหร่ สิบห้า นิ้ว อ่า ลำโพง อันนี้ลำโพง เราไม่ได้ขายลำโพงเราขายทีวีนะครับ แล้วชุดเครื่องเสียงไม่มีก็อื่นๆไปนะครับ อ่า เมื่อเสร็จสิ้นนะครับ เราก็กดคำว่าลงขายนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันจะมีบอกนะครับว่าให้เรานะครับ สามสิบ วันนะครับ กดเข้าไปครับ ฟรีนะครับ สามสิบ วัน แต่ถ้าเรา เลือกตรงนี้นะครับ มันจะเสียเงินนะครับสาม เอ่อ ยี่สิบ เอ ก็คือ ยี่สิบ บาท สามสิบ วันนะครับ มันจะลงขายเป็นพรีเมียมนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นตัวฮอตเนี่ยครับ อันนี้คือเลือกแล้วแต่เราเลือกนะครับ มี สาม วัน ยี่สิบห้า บาท เจ็ด วัน สามสิบห้า บาท สิบสี่ วัน ห้าสิบ บาทนะครับ อันนี้เราจะเลือกเป็นที่กดฟรีนะครับผม เข้าไปฟรีเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็กดยืนยันการดำเนินการนะครับผม กดเข้าไปเลยครับ แล้วกดคำว่า หน้าถัดไปนะครับ โอเค อันนี้ก็รอรอสักครู่นะครับ เขาจะอ่า มีมีข้อความมานะครับว่าสำเร็จนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับว่า เวลาดูนะครับ เวลาลูกค้าจะแชทมาให้ดูตรงนี้นะครับคำว่าแชทนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ครับ เห็นไหมครับลูกค้าจะแชทมาหาเราตรงนี้นะครับ มันจะต่างกับหน้า Marketplace ครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลูกค้าที่ทักคุยกับเรานะครับ ว่าสินค้า สอบถามสินค้าเราสามารถตอบกับลูกค้าได้นะครับ อันนี้นะครับ ฝ่ายบริการลูกค้าก็เช็คของเราว่าผ่านแล้วนะครับ อันนี้ก็คือผ่านแล้ว เวลาจะดูร้านค้านะครับ เรากดตรงนี้นะครับ เวลาดูร้านค้าของเรานะครับ กดเข้าไปครับ แล้วเข้าไปที่คำว่าประกาศของฉันนะครับ ประกาศของฉันกดเข้าไปเลยครับ เห็นไหมครับ อันนี้ที่เราลงประกาศเมื่อกี้เนี่ยครับ เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือเสร็จสิ้นวิธีการลงขายใน Kaidee ดอท คอม นะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อี พี ที่ ยี่สิบ นะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ด้วยครับผม